ก็สวัสดีนะผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Police Patrol Officer นะครับผมไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะฮะแล้ววันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับที่แบบว่าจะมาเป็นตำรวจกับเราในวันนี้นะฮะเราจะมาสอนน้องใหม่ในวันนี้นะครับผมเขาคนนี้นะฮะเป็นตำนานของช่องเรานะครับในการที่ทำอะไรหลายอย่างให้มันแตกต่างนะฮะเราจะมาพบกับเขาเลยนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
คุณใครฮะเนี่ย
ผมจ่าจิมครับผม
จ่าจิมเหรอได้ข่าวคุณชื่อทัมมี่
อ่าโทษครับแทมมี่ก็ได้ครับ <laughs> พอพอดีผมมีหลายเชียร์
จ่าทัมมี่นะครับ โอ้มีหลายชื่อครับเป็นสายลับเหรอครับเนี่ย
ครับเปล่าครับเปล่าครับเป็นทรงเอครับสายสืบ
อ๋อ เฮ้ยสายสืบโอ้โหสุดยอดเจนะวันนี้
<laughs> ผมผมแบบ
ฮะผมผมแบบแบบอะไร
ยังไงผมมีหลายชื่อไงแต่ละเมืองผมชื่อไม่เหมือนกัน
อ๋อ โอเคมาอยู่เมืองนี้ก็เลยชื่อนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
โอเคเลยนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะพาตำรวจใหม่คุณแทมมี่ไปศึกษางานกันนะครับไปดูงานว่าทำไงกันบ้างนะฮะคุณพร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมมากเลยครับตอนนี้
โอเคครับตามผมมาครับคุณจ่านะฮะ
ไป ครับผม
นี่ครับทางออกจากเมืองนะครับ
โอ้โห
วันนี้ ไงจับเลยเปะล่าโอ้โหมึงเดินวาร์ปมาก
จับจับอุ้ยพ่อหนุ่ม
<laughs> จ่า moonwalk
เจ้ารอก
จ่า moonwalk เออเออมันกันแจ็คสันเลย
ไมเคิลแจ็คสันครับ ร่างทรงไมเคิลแจ็คสัน
<laughs> วันนี้นะครับเราจะพาจ้าเรามาเขียนใบสั่งกับรถพวกโอ้ยเยอะอีนี่เขาเกิด
เจ๊
อีตกใจหมดเลยยูแม่งก็ spawn
มัน talk ได้ด้วยเหรอ
ทอกได้ดิเราจะไปเช็คอะไรเขา
Have a nice day.
Have a nice day and goodbye
Yeah bro
โอเคนะครับวันนี้เราจะพาจ้าเราไปเช็ครถกันนะครับว่ารถคันไหนเนี่ยทะเบียนหมดอายุจอดผิดที่หรืออะไรนะฮะวันนี้จ้าจ้ากดคลิกซ้ายตรงนี้ฮะคลิกซ้ายคลิกซ้ายค้างคลิกซ้ายค้างแล้วจ้าจะเห็น
อ่าคลิกซ้ายใช่ไหมครับโอเคครับ
สาม ที เอส เจ็ด ฮะเอ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เขาทักทายเราอะเมื่อกี้มึงคุยกับกูเองไม่ใช่เหรอเอ่อขอเช็ค ไอ ดี card หน่อยครับผมคุณผู้หญิงคุณทักทายตำรวจอย่างนี้มันต้องแปลกๆแล้วจริงไหนมีอะไรครับเฮ้ยทะเบียนตรงไว้หมดอายุไม่หมดโอเคไปได้ครับ
เชิญค่ะ ขอเป็นวันที่ดีครับผม
ครับผมอ่ะเดี๋ยวถอนใหม่นะ เมื่อกี้มันทักทายพอดี
<laughs> ได้ได้
นะครับอันนี้นะฮะเห็นเลขยี่สิบเอ็ดป่ะบนทะเบียน
อ่ะยี่สิบเอ็ดพี่เห็นครับ
เอออันนี้คือยังไม่หมดอายุถ้าหมดอายุจะเป็นเลขสิบเก้าหรือต่ำกว่ายี่สิบอ่ะตอนนี้เราอยู่ปีสองพันยี่สิบเห็นป่ะดูซ้ายบนอ่าถ้าเกิดมัน
อ๋อ โอเค
มันมันมันขึ้นเป็นเลขสิบเก้าเนี่ยให้เราไปที่รถด้านด้านขวาอย่างนี้ใช่ไหมแล้วกดตัว F แล้วเราก็ parking ticket
อืม
อ่าแล้วก็เลือกเอ่อเนี่ย ไอ X Prime License เห็นปะ
อ๋อโอเคทางขวาใช่ไหมพี่
เออนั่นแหละนั่นแหละโอเค
ไปจัดดิ
อ่ะบทบทเรียนต่อไปตามมานะฮะดูมิเตอร์ดูมิเตอร์ด้วยนะมิเตอร์ตรงเนี้ยมันถ้าเกิดเป็นสีเขียวคือยังจอดได้ถ้าเป็นสีแดงคือจอดไม่ได้นะฮะตามมาครับจ้าครับ
โอ้ ย
ระวังรถระวังรถ
ครับผม
เดินต้องเดินข้ามดีๆดูไฟดงไฟแดงด้วยนะฮะอันนี้
ดิ อ่ะยังไม่หมดดิพี่
ยังไม่หมดใช่โอเคถูกต้องครับจ่าตามมาครับตามผมมา
เต้ยังเขียวอยู่ครับ
โอเคครับเช็คให้เรียบร้อยจ้าครับดูทะเบียนด้วยว่าตรงกันหรือเปล่าข้างหน้าข้างหลังนะครับเลขตรงกันไหม
อ๋อต้องทั้งหน้าทั้งหลังด้วย
อ่าตรงหน้าหลังด้วยนะฮะว่าเลขตรงกันหรือเปล่าทะเบียนหน้าหลังต้องเลขตรงกันนะจ้านะ
โอเคครับ
แล้วจ้าเห็นอันนี้ไหมฮะทะเบียนอันนี้มีข้างหน้าเป็นที่จอดที่เอ่อสัญลักษณ์คนพิการเห็นไหมฮะ
ตรง อ๋อโอเค
ซึ่งรถแบบนี้เนี่ยสามารถจอดที่คนพิการได้นะครับ
อืม
อ่ามันจะมีนะฮะตามมาตามมาอันนี้ยังใช้ได้อยู่
มีมิเตอร์เขียว
นะครับใช่ฮะแล้วเราก็ต้องดูการระยะการจอดรถด้วยนะครับว่าห่างจากฟุตบาทมากเท่าไหร่หรือเกยฟุตบาทหรือเปล่านะครับ อันนี้อันนี้ผ่านอันนี้ผ่านนะฮะ
โอเคคนนี้ผ่าน
อันนี้ผ่าน นะครับผม
อ้าว
เอาเฮ้ยสวัสดีครับ
เขาถามว่าเรากำลังทำอะไรอ่ะ
เรากำลังทำงานนะ
<laughs> ถามแปลก
แล้วก็อันนี้นะครับป้าย no parking นะผมคือห้ามจอดรถในโซนนี้ฮะแต่อันนี้เป็น แปด เอ เอ็ม ถึง สิบสอง noon นะครับผมวัน Tuesday นะ อันนี้ก็ถือว่าจอดได้นะครับเพราะตอนนี้คือ Monday นะครับผมวันในวันอะไรฮะจ๋า
ๆอ๋อก็คือ วันเดียววันจันทร์ครับ
เฮ้ยโอ้โหจ่าสุดเก่งรู้ได้ไงครับเนี่ย
นิดนึงครับนิดนึง
เออนิดหนึ่งนะฮะ
ผม อนุบาลมีน้อย
นี่เห็นวันหนีน้อยนะครับ แล้วก็บางทีอาจจะมีคนมาถามทางเรานะครับซึ่งมันจะมีแลนด์มาร์คเห็นไหมอันนี้เกนเฮดนะครับผมหัวใหญ่นะฮะหัวโตนะครับ
อืม
อ่านะฮะตามมาตามมาเดี๋ยวเราจะพาไปเช็ค เอ่อพวกรถพวกอะไรต่อนะครับผม
ได้ครับ
เดี๋ยวผม ส่วนเราจะข้ามถ้าเกิดสมมติเราจะข้ามทางม้าลายนะครับซึ่งทางนี้ไม่มีทางม้าลายเราต้องข้ามสะพานลอยนะฮะห้ามวิ่งตัดถนนนะครับ แล้วก็ต้องดูเช็คไฟดงไฟแดงให้ดีด้วยนะครับ
อ๋อ ช่วงนี้ผมยิ่งอินกับ จี ที เอ ด้วยครับเนี่ย
นะผมเอ้ยคนที่ทำผิดกฎหมายฮะเขา jaywalking ครับผมเขาเดินข้ามถนนโดยไม่ข้ามไอ้นี่ครับทางม้าลายครับ
เอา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 ไงครับ
คุยครับจับเลยฮะจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
มันไม่หยุดให้มึงเลย
เฮ้ยเขาเขาไม่คุยกับผม
<laughs>
อ่าให้ผม
เลือกครับเลือก มีเมียไหนบ้างครับผมจำไม่ได้
นี่โอเค
อ่า
Here because I
Jaywalking
jaywalking อ่าโอ้จ้าเป็นจ้าเป็น
Okay, you got me. I'm sorry.
อ่านะครับ
ไม่เป็นไรครับ
You can leave now. Have a great day.
ป้าขอเป็นวันที่ดี
อ่าสุดยอดครับจ้าโหจ้าทำได้ดีนะครับตามมาตามมา นี่นะครับ
เออ
What's up, officer?
เอา
Hey.
สวัสดีครับ
อ๋อโอเค ครับ
เมื่อกี้มึงเพิ่งโดนกูเตือนไปแล้ว <laughs> มึงมาทักทายกู
<laughs>
เป็นกูกูไม่ทักทายแล้วเออ
อารมณ์ดีเนี่ย อารมณ์นี้แปลกๆกันนะ
เฮ้ยมีมีมารีปะน่ะ
Officer.
เอ้ยนี่เขาถามทางเขาถามทางเอาเลยจ้า
เอ้า ครับ
Hi, officer. I'm trying to find the
Blackbird Theater อยู่ตรงนี้เลยจ้าตรงเราเลย
point me in the right direction.
<laughs> เอาละครับ
บนหัวเราเลยจ้า
Yeah, I know that place. Let me mark the location.
จ้าเลือกเลือก location ให้ถูกนะจ้านะ จ้าจี้ไม่ถูกรูปเราจะเป็นตัวเหลืองๆอ่ะจ้าลองดู
อ่า Blackbird ตรงนี้
อ่าโอเค
A enter
แม่งตรงนี้เลยจ้ามันไม่รู้ได้ไงเนี่ย
ครับ <laughs> นี่ไงข้างหน้านี่
เออ
<laughs>
เดินไปไหนอะพี่
เอ้า
เอ้า
พี่เอ้า
เอ้ยคนนี้เขาจอดเขาจอดผิดหรือเปล่าฮะจ้าฮะจ้าเช็คฮะแบบนี้จอดผิดนะจ้า
จะถามทางทำไมนี่ คือ ไม่มีมิเตอร์ให้จอดครับ
ใช่ครับไม่มีมิเตอร์ให้จอดแล้วก็เป็น special ไม่ใช่ special zone ด้วยนะ special zone จ่าจ่าจัดเลยจ้า จ้า
Parking ticket หรือเปล่าครับ
เอ่อ parking ticket เหรอครับเอ่อต้องจ้าต้องเลือกเอ่อ no parking zone ครับ
Parking zone
ใช่ครับหรือเปล่าวะตรงนี้มัน
ครับ
no parking zone ใช่ไหมเออใช่ตรงนี้มัน no parking zone ดิได้ปะถูกไหม
อ๋อ ได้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 พี่เอ้ยไม่ได้อะทำไม
โอเคถูกใช่ไหม
ซี พี ลบห้า
อ้าวเฮียงั้นผิดแล้วแหละ
อ้าว
<laughs> ผิดแล้วแหละ โอ้ยมันมันต้อง no parking zone ดิตรงเนี้ยอุ้ยเหยียบบนรถเขาเลย
เออมัน ทำไมบนรถเขามันมีคำว่าชิปด้วยอะ
แป๊บหนึ่งนะ to cost อืม position เหรอก็ไม่ใช่เนี่ยฮะ ท่านผู้ชมครับอันนี้ ผมทำผิดตรงไหนอะ
ใครรู้ตอบทีครับ
เออใครรู้ตอบทีอะ
นี่จ่าแถมทำพลาดนะครับเนี่ย
นี่มัน เออ จบแล้วลูกน้องผมพลาดอ่ะบวกสิบ
เอาอะไรอะ
บวกสิบอะไรอ่ะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันพี่
งงเอ๊ะไปต่อครับ
กินโดนัทอะมีมีโดนัทขายปะ
น่าจะมีนะ หรือเปล่า
เฮ้ย เราได้โดนัทฟรีพี่
เฮ้ยจริงไปนะเป็นตำรวจนะตำรวจฟรีนะ
ไม่ไม่รู้ ใช่โดนัทฟรี
เออ
เฮ้ยปุ้ยผมนึกว่าผมเล่นสไปเดอร์แมนนั่นเนี่ยดูบรรยากาศเมืองดิ
เฮ้ย วันนี้เออสหรัฐอะนะก็ประมาณนี้แหละ
ใช่ใช่
เราน่าจะอยู่บอสตันแล้วป่ะฮะ
อยู่ นิวยอร์ก
นิวยอร์กตึงตึงตังตึง
เฮ้ยเฮ้ยเพลงมาเพลงมา เพลงมา เฮ้ยคันนี้พี่
เช็คครับเช็ค จ้าเช็คเลยจ้า
อ่ามิเตอร์เขียวนะครับ
เจอเขียวทะเบียนว่าไง หมดอายุไหม
ทะเบียนยังไม่หมดอายุ
อ่าหมดอายุข้างหลังว่าไง
โอ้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  ทะเบียนตรงไหม เก้า อี เอฟ
เก้า อี เอฟ เก้า อี เอฟ ถูกครับ
อ่าถูกครับไป
โอเคไปต่อครับ เราก็ต้องเดินเช็คอ่าจ้าเห็นคันนั้นไหมฮะคันแดงฮะ
ครับ
จ้าคิดว่าเขาจอดผิดไหมฮะ
อืมเขาดูจอด
จอดผิดไหมจ้า
ไม่แน่ใจต้องไปดูใกล้ๆได้เหรอ
จอดผิดครับจ้า เขาใช่ครับเขาจอดผิดด้านครับ
Please help me on.
อ๋อเขาจอดแบบ
เอาคุยผิดคนใช่จอดย้อนย้อนสอน
ย้อนใช่ไหมพี่ อ๋อ
I need to visit
อันนี้เขาถามทางว่ะ
พี่คนนู้นเลย
Group. Can you please point me
คนนี้เขาต้องการอะไรอ๋อผิดคน
เช็ค car group
Sure, it's right here.
ไอ้เหี้ยเช็ค car group คือตรงไหนวะ ไม่ใช่เซ็กแบบว่าเซ็กนะ <laughs> ไม่มีเซ็กนะ
เอ้ยคุณผู้หญิง
เช็ค car group นะครับ
มีอะไรจะ คุยไหมครับ
ชิบหายนะครับผมไม่ดูตรงไหนอะ ไม่น่าเลย ออกแล้วกัน ยอมเสียแต้มครับเราไม่รู้ทางจริงฮะ
That's unfortunate. I'll find someone who knows.
ผมไม่รู้ ทางครับขอโทษจริงฮะ
Have a nice day. Goodbye.
บ๊ายบายครับ ไปแล้ว
บ๊ายบายครับ
เออไป
เอาได้เลย
เออได้ได้บวกสองแต้มอย่างน้อยเราก็คุย
จอดผิดด้าน
จอดผิดด้านครับเอาเลยจ้าจัดเลยหนักๆ อย่าลืมดูทะเบียนด้วยนะจ้านะ
Parking ticket
อ่า
อ๋อ ผมต้องอันไหนอะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมกดก่อน
position นี่ป่ะพี่ position
ใช่ใช่ parking ticket position แล้วก็
อ่ะ
wrong direction
โอเค
อ่า
จอนเล่น ไป
ใช่ส่วนเลนครับครับจอดย้อนเลนงี้ โดน
Hi, officer.
เฮ้ยทักทายครับสวัสดีครับ
Hello to you too. It's fine.
go
Have a nice day.
ไปต่อครับจ้าเราก็ต้องเดินเช็คไปเรื่อยๆนะฮะอ่ะเห็นเห็นคันข้างหน้านะไหมฮะคิดว่าไงฮะจ่า
ครับผม ครับ อ่าเขาจอดห่างกันไหมหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ครับถูกต้องครับโอ้โหปรบมือครับ
อืมนิดนึงครับนิดนึง
เนี่ยสุดยอดตำรวจใหม่สุดยอดเลยไปฮะ
แปะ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  อ่า
รอเขาเลยฮะ <laughs> รอรอ
อุ๊ยตรงนี้มั่วมั่วสุมป่ะครับเนี่ยทางขวาเนี่ย
ไม่น่านะฮะ ผมว่าไม่ใช่นะ
<laughs> ขอดู
เอาเลยครับจัดเลยครับทะเบียนรถว่าไง
เรียนกัน
อันนี้แบบยัง
แท็กซี่ด้วย
แท็กซี่เหรออ่ะ
ใช่ใช่พี่ดูดิมันมีเขียนข้างล่างว่าแท็กซี่อะ
ฮะ
แท็กซี่จอดเงี้ยเนี่ย
ยินไม่ใช่แท็กซี่นะนะ
อืมผม position นี่ไหมพี่
ใช่ครับ position ครับ
too far
ใช่ too far ครับ
ไม่ใช่
too far into street
อ่ะ
อ่าเรียบร้อยโดนนะไปฮะ
มาได้สิบไปครับ
น้องๆอย่าทำกันนะครับใครที่ขับรถจะจอดอย่างนี้นะฮะนี่เราเจอมาสองคันติดเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เฮ้ยวัยรุ่นฮิปว่ะวัยรุ่นฮิป <laughs> วัยรุ่นฮิป
เฮ้ย
ใส่หูฟังอะไร
ฮิปสเตอร์
หูฟังบลูทูธว่ะบลูทูธ
ของบลูทูธ
หูฟังบลูทูธเลย คันนี้ว่าไงฮะจ๊ะรถตู้
เช็คแป๊บครับ
คิดว่าไงฮะเห็นเลขไหมเห็นเลขไหม
อืมผิดผิดอันนี้
หมดอายุครับ
หมดอายุหมดอายุ
ทะเบียนหมดอายุครับ จัดเลยฮะ
It's good to see you again, officer.
parking ticket อ่า license
นะครับ license หมดอายุครับ สรุปไม่ได้แต้มหายนะได้อ่า
ได้ได้พี่
สุดยอดแล้วจ้าโอ้โห
เอ้ยคนนี้ทำไมข้างบนมีสีเนี่ย
นะข้างบนมีสีอะไร
เฮ้ยคันนี้ ไม่มีมิเตอร์
คันนี้
ป้ายกัน
town zone taxi stand แท็กซี่ตรงนี้เหรอ No parking Friday อันนี้ถือว่าจอดจอดผิดหรือเปล่าฮะเพราะนี่มันโซนแท็กซี่ครับผม
แป๊บ อ๋อ ไม่ได้คันนี้ทะเบียนมีคำว่าแท็กซี่เนี่ยพี่
จอดผิด อ่ะ
นี่เนี่ยข้างหลังมันมีคำว่าแท็กซี่อ่ะ
อ๋องั้นก็ งั้นก็แท็กซี่ครับจอดได้นะครับผม
อืม
สรุปไม่ใช่
ดาวโซนด้วย <laughs> สรุปแปะมางั้นงั้น
<laughs> อืม
โอ้ยรถเฉียว
อ่ะเอาจ้า
เอาเอาเอา
จ้าค้างไปแล้ว
เออไปเลยครับคอน connection ไม่ดีครับเช่นผมมาใหม่หน่อย
อาจารย์หลุดเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ตัดคลิปสักครู่ครับท่านผู้ชม
Five hours later.
สวัสดีครับโอเคมากันต่อแล้วผมตอนนี้จ่าเรามาแล้วนะครับเมื่อกี้จ่าเราวาร์ปไปนะครับ
<laughs> ครับ
Hey.
สวัสดีครับพ่อหนุ่มเสื้อเขียว
เฮ้ย อ๋ออ๋อ
อ๋อ
All right, you're free to go.
เอาคุยเฉยเลย
Enjoy your day.
Excuse me, officer.
เอาหุ้ยมีคนถามเอาเลยคุยเลยให้ถูกนะ
ดูมี อุ้ย
<laughs> ตอบให้ถูกนะ
ครับ อ๋อ
Officer, I'm trying to find the motel. Can you tell me where it is?
โมเตล
เตลอยู่ไหนโมเตล
Yeah, I know that place. Let me mark the location.
ไม่รู้กดออกมาเลยเราไม่รู้แลนด์มาร์กอะ ยืนเป็นบริการเลยครับผมตอนนี้
เตล
ไม่รู้โมเตลอยู่ไหน
โมเตลอยู่ไหนอ่ะไม่มีอ่ะเราต้องเดินในทั่วก่อนเหรอ
ไม่รู้ ใช่ต้องเดินให้ทั่วก่อน อย่างน้อยเราก็ได้คุยนะ กด เอ ซี ออกมาเลย เออ ได้สองแต้ม ไป
I'll just use my phone.
ใช้โทรศัพท์ ไปเอ้ยคันนี้
ครับเช็ค เช็ครถต่อครับผม ตรงนี้เป็นโซน no parking Friday โอเค จอดได้นะฮะ คันนี้เป็นไงครับเนี่ย
ดูป้ายทะเบียนคันนี้แป๊บ
เออใจเย็นครับแม่งขับเฉียวตูดกูเลย
อืม คันเหลืองนี่ผ่านใช่ไหมพี่
<laughs> ผ่านนะผ่าน เรื่องผ่านจ้า ไปต่อครับ
ใช่ ครับ
เราก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะฮะ ทั้งเมือง เลย
I require assistance, officer. Could you please help me?
เอา เกิดอะไรขึ้นครับ
Hey, officer.
ถามทางอีกแล้ว
I'm starving and looking for the closest burger.
เบอร์ เกอร์เฮเว่นนะ
ตรงไหนไม่ได้เบอร์ เกอร์
ไอ้เหี้ยร้านเบอร์เกอร์กูยังไม่เคยเดินผ่าน
Do you know where it is?
เลย
Yeah, I know that place. Let me mark the location.
ผมไม่รู้อะครับ โทษที กดออกเลยแล้วปะนะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> กดเลยปะนะ ไม่รู้ไม่รู้ที่ไหนอะ นี่ครับ หาในมือถือนะ
Never mind. I'll ask someone else.
เอ๊ะไปต่อ
ไม่เป็นไรครับ
คันนี้ว่าไงครับจ่าครับ
ดูแป๊บครับ
รถสวย อ๋ออ๋อหน้าจิ้มจิ้มเสา
อืม
หน้าจิ้มเสา
มันกระบะด้วย
กระบะซิ่งไปแล้ว
ต้องควันดำนะพี่
เออโคโยตีบนรถปิกอัพ
<laughs> เฮ้ยเจนพี่ โอ้ย
ไทยทศมิตรอย่าไปลืมดูกันนะ
วับวับ
ไหวไหมครับจ่า ผมเห็นจ่า moonwalk สามสี่รอบ
ไปไปไป
คันนี้จอดเกินไปแล้ว
เอ้ยคันนี้ป้าจะเป็นหมดอายุพี่
เอาเลยไอ้เหี้ยถาม
ไม่ครับ
ไม่ได้ถามด้วยว่าต้องทักทาย
งั้นพี่คุยไปเดี๋ยวผมอันนี้เอง
Hello.
ฮัลโหล คันนี้จอดจอดเกินด้วยนะฮะจอดเกินทะเบียนหมดอายุจอดเกินด้วย
โอ้ยปิดดึงดึงดึง ทะเบียนหมดอายุ
สอง สองกระทงเลยนะ จอด จอดอันนี้ไปเลยเลยไปเยอะเลยอะไม่ติดถนนเลย
แล้วก็เลย
จอดไม่ติดฟุตบาทต้องโดนนะฮะ
ด้าน
no parking emergency โอเคไม่มี โอเคไปต่อครับจ้า
โอเคไป
ดูป้ายดีๆนะฮะ
นิสัยไม่ดีนะครับเนี่ย
เออ อย่าทำตามกันนะครับอย่ารถเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม
เฮ้ยคันขาวเฮ้ยคันนี้สวยเนี่ย
มันแต่งมันนะ อันนี้ไม่ใช่มันแต่งอันนี้มันแตง
มัสลาแตง
<laughs> มันแตง
มาแตง
มันแตงไข่เออ
ผักอะพี่ <laughs>
คันนี้ถูกใช่ไหมใช่
ลูกคันนี้สิ ถูกถูกพี่
คันนี้ก็น่าจะถูกนะเนี่ย ถูกครับคันนี้ถูก
โอ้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 
ไหวปะครับ <laughs> จะ
ไวไวครับไวไวไว
จะไหวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเคเราจะไปทางขวาต่อนะครับเอ้ยเจอเบอร์เกอร์เฮเว่นแล้ว
โอ้โห
เฮียกลับไปต่อ
ร้านปิดด้วยเนี่ย
กลับไปต่อก็ทันไหมเนี่ย
<laughs> ผมเจอแล้วครับ
นี่ผมเจอนะครับนี่
เดินเดินนะพี่
ร้านราเมงซิมเพิล
มันดึงอ่ะ ราเมง
สมายหรือซิมเพิลวะสมายราเมงสมาย กินอาหารเด้อถ้ากินอาหารได้จะดีมาก
มีมีหิวโลเพแล้วเนี่ย
เออโรเพอะไรอย่างงี้ วิ่งฮะตอนนี้รู้สึกว่าแถวนี้นี่ มีแต่ความว่างเปล่าครับ
ข้างหน้ามีรถแล้ว
เจอเบอร์เกอร์อีกแล้วว่าเบอร์เกอร์เฮเว่นอีกร้านแล้วเนี่ยหลายร้านจัด
เบอร์เกอร์กินทีถึงสวรรค์
ข้างหน้ามีรถนะครับ เออ
เบอร์เกอร์รสกัญชา
ฮะ
<laughs> ช่วงนี้กำลังมาแรงพี่
เคย เฮ้ยเออเคยเห็นแต่พิซซ่าฮัทอะ
โอ้โห
พิซซ่าฮัทไม่รู้พิซซ่าคอมพานีไว้ยังจำไม่ได้ลืม พวกนี้เป็นไงจ่าผ่านไหมฮะ
เฮ้ย ผ่านครับผ่าน
ผ่านใช่ไหมโอเค ดูตรงนี้ก่อนครับ Wednesday นะครับโอเคจอดได้พวกนี้จอดได้ไปฮะ
ไป
เดินต่อ นะครับเราจะเดินไปทางขวานะครับ
อืม อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงมึง
มีคนต้องการความช่วยเหลือ
มึงทิ้งขยะไอ้สัตว์เจอโดนกูแน่
โหแย่เนี่ย
เออ นี่นี่เลยทิ้งขยะเอ่อตัดเตือนแล้วกัน
I'm gonna leave you with just a verbal warning.
ไม่ได้นะครับไม่ได้ทำงี้ไม่ได้นะ
What a relief. Thanks, officer.
โอเคนะ
เก็บ
Have a nice
ไปไป
ครับเก็บเก็บ
Goodbye.
ไปเลยไปชิวๆเนี่ยทิ้งขยะไม่ดีนะครับมีถังขยะก็ควรเอ่อทิ้งถังขยะนะครับ
โหแย่นะครับเนี่ย ครับ
คันนี้ครับเป็นไงฮะสองพันยี่สิบเอ
อันนี้
ยู จี นี่เดือนอะไรเนี่ย
เอ้ยอ๋อยี่สิบ
เอ ยู จี คือเดือนอะไร
เอลจีฮะ
เดือนอะไรเอ
นั่นดิ
ยู จี สองพันยี่สิบ
ไม่ค่อยแข็งเลยดิ
เออไม่ค่อยจำเดือนไม่ได้อะน่าจะถูกมั้งไปไปไป
ไปช่างมันเถอะ
น่าจะยังไม่หมดอายุนะเดี๋ยวดูป้ายดิโอเค Wednesday
นี่ น่าน่าน่าจะอย่างเดียวเลยเนี่ยเราเลยพี่
<laughs>
น่าจะ โอ้ยพี่โอ้ย
ข้ามได้ข้ามได้ประเทศอื่นเขาจอดกันทั้งนั้นแหละเนี่ยเบรกกันเห็นป่ะเขาเบรก
ไม่ไม่
ไม่เหมือนประเทศแถวไม่เหมือนประเทศโซนเอเชียแถวนี้หรอกจริงบางประเทศนะไม่รู้ประเทศอะไร
เอ้ยขยะ
อะ
อ้าวเฮ้ยหายไปแล้ว
อะไรคนนี้เขาทิ้งขยะเหรอ
ไม่คือตะกี้ผมเห็นขยะผมเดินผ่านไปอยู่คนนี้ปุ๊บหายเลย
เฮ้ยเขาเก็บเขาดูขยะไปแล้วเมื่อกี้นะ
เฮ้ย ล้ำว่ะ
เออจอดรถก็ด้วยนะคนข้ามเนี่ยต้องจอดกันนะฮะท่านผู้ชมถ้าไม่จอดนี่ตบนะ
ขึ้น
<laughs> เฮียเราเรามาผิดฝั่งเราวิ่งข้ามถนนเลยได้ปะวะไปแล้ว
ใช่ครับ เอ้ย
<laughs> ไม่ยอมข้ามทางมาอะไร <laughs>
เมื่อกี้เพิ่งห้างมันอยู่หยกๆพี่ โห
คันนี้ว่าไงฮะเนี่ย รถคนพิการด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดผ่านนะครับ
ยี่สิบเอ็ด ผ่านนะผ่านไป
เอ้ย Big and Mortar บาบาบา
Big and Mortar
เออ brick อะไรวะก้อนอิฐ
ชื่อชื่อเหมือนไอ้นี่เลยการ์ตูนอะ
mortar mortar เหมือนปืนเลย
เฮ้ย
ปืน mortar ที่เป็นปืนคกอะยิงปังเงี้ย
ไว้
อะไรครับเนี่ย <laughs> ครับเนี่ย
อะไรเนี่ยตำตำมาเนี่ยเป็นครก
อันนี้จอด เออเป็นครกป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะตำอะส้มตำตำไม่ยาป๊อกป๊อกเล่นมุกไปเรื่อยนะฮะ อ่ะคันนี้ฮะคันนี้คันนี้ฮะอ่าเจอแล้วครับหมดอายุไม่ยอมมาเติม
มันไปเรื่อยจริงเอ้ยอ่า
นี่แหละโดนแล้ว
parking meter
ใช่
เนี่ยไปยังมาเติม
ไม่ยอมมาเติมโดนครับอย่างนี้โดน
ไป โดนครับโดน
คันนี้ว่าไงฮะ
ดูแป๊บ ต้องซูมเข้าไปก่อน มี
มีอะไร มีเงินมีทองไหมนาย
มีพี่
<laughs> มีเงินมีทองไหมนาย
ไม่น่าไม่น่าใช่ปีสองพันยี่สิบ
ผ่านใช่ไหม
มั้ง
ไอ้เหี้ย เอ็ม เอ อาร์ เมื่อเดือนไหนวะมา พฤษภา
<laughs> ไม่เคยแข็งด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วนี่เดือนอะไรเนี่ยเดือนห้าแล้วเอ้ย เดือนห้าแล้วนี่เดือนห้าแล้วนะ
แต่ไม่ใช่เดือนสี่อะพี่
ไอ้มันแบบสากลนะ ฝรั่งเขาเดือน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 มาก่อนนี่เดือนห้าแล้วนะ
อ๋อเดือนมาก่อน
เดือนห้านี่
อืม
วันที่สี่วันนี้วันที่สี่ใช่ไหมไอ้นี่หมดอายุแล้วปะเนี่ยมานี่มันคือเดือนอะไรนะทุกผู้ชม
ใช่
ผมจำได้ว่ามันเป็นเดือนเกิดผมนะ
อันหนึ่ง
แบบนี้หมดอายุอย่างวะเนี่ยเหมือนจะหมดแล้วเปล่าวะ
มาเดือนสามไหมพี่
มายี่สิบเดือน
เอาไม่ใช่
มายี่สิบเดือนอะไร
Bye, officer.
อ่ะสวัสดีครับ
มาแป๊บนึง ดูก่อน
ดูเลยเร็วเลย <laughs> ต้องเปิด Google กันเลยทีเดียว
มาเดือนสามอะพี่มาเดือนสาม
มาเดือน มาเดือนสาม
เฮ้ยมันหมดแล้วนี่
หมดแล้ว
เฮ้ยอะไรอะ
อ้าว อะไร
อ๋อออกเวรออกเวร
ออกไปแล้วเหรอขอสักอันไม่ได้เหรอเนี่ย
เออ
ขอสักอันละกัน เดี๋ยวไหนวะ
งั้นนอกเวลาครับ
เออน้องเวลาทางน้องเวลาได้ปะนะได้เรียบร้อยยัด โดน
ตำรวจนั่นเนี่ย
ไป
ตกเย็นไปกินเหล้า
เดือนมานี่มันคือเดือนอะไรพฤศจิกาเหรอ
เดินมา
เมษาเดือนนี้แหละเดือนอะไรเนี่ยเดือนนี้เดือนอะไรเดือนที่เราคุยกันเนี่ยเดือนอะไร
อ๋อเดือนมีนาพี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกเดือนเกิดกูพฤษภา
<laughs>
จบแล้วไป
เฮ้ย
กลับกลับกลับโรงพักครับ
ไป กลับกันดีกว่า
ไงไงวันแรกเป็นไงบ้างฮะ
อืม ดีครับดีถือว่า
ประสบความสำเร็จอ่าใช้ได้ครับนี่ครับตำรวจน้ำดีไม่มีน้ำเดินนะครับ
จบแล้วครับ ฮะ นั่นไม่น่าใช่นะพี่
<laughs>
อืมไป
ไปครับไป
กลับบ้านเรากันดีกว่า
Doing, officer?
อ้าวสวัสดีครับ
เฮ้ย
ทักทายบ่อยเหลือเกิน ไม่เคยเห็นตำรวจกันหรือไง
หน้าคุณคุณนั่นแหละ
เหมือนคนที่ยืนตรงนี้เลย
อันนี้ พิพิมพ์เดียวป่ะเนี่ย
คือ
นิยม
ไปครับส่งงานครับส่งงาน ออกออกเวรนะออกเวร
กลับมานั่งที่เดิม
รอสามสิบวินะครับอ่าเรียบร้อยครับ
ไม่มี password ด้วยแดนนี่โลเปส
เล่นนี่ลูกเพชร
นี่คือชื่อจริงครับชื่อจริง
เฮ้ยโอ้โหดูงานดิโหสุดยอด โดน
เฮ้ยเฟี้ยวเลยพี่
โดนลบไปสามเองครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับเอาไว้เจอกัน
อืม
part หน้านะผมวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ